สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ผมขอนำเอาบทความของรองศาสตราจารย์หริรักษ์ สูตบุตรมานำเสนอครับ วานนี้ สิบสาม ธันวาคม หกหก ศาลอาญาตัดสินจำคุกคุณไอซ์รักชนกศรีนอก หก ปี คดีความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ นั่นคือนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ แรกทีเดียวเข้าใจว่า คุณรักชนกโดนข้อหาหมิ่นองค์พระมหากษัตริย์จากโพสต์ต่างๆในอดีต ซึ่งเป็นโพสต์ที่ย่ำยีองค์พระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์อย่างชนิดที่อย่าว่าแต่ผู้ที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ แม้คนทั่วไปที่มีใจเป็นกลางและเป็นธรรมก็รับไม่ได้ พูดก็พูดเถอะ ไม่ว่าใครมาโพสต์ข้อความแบบนี้ต่อบุพการีของเราก็รับไม่ได้เช่นกัน เมื่อเห็นข่าวศาลตัดสินจำคุกคุณรักชนก กลับไม่ใช่อย่างที่เข้าใจ เพราะเป็นความผิดจากการโพสต์ข้อความในทวิตเตอร์ กล่าวหารัฐบาลว่าพยายามผูกขาดการผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า และว่าเกี่ยวเนื่องกับองค์พระมหากษัตริย์ และว่าเป็นการเล่นเกมการเมืองบนวิกฤตชีวิตประชาชน โดยมีในโพสต์มีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ประกอบป้ายข้อความว่าทรราช ทั้งยังโพสต์ซ้ำข้อความของผู้อื่นที่ไม่อาจนำมาเขียนในที่นี้ได้ เพราะเป็นข้อความที่รุนแรงมาก บรรดาสสก้าวไกลที่ออกมาปกป้องโจมตีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยตรรกะเดิมๆคือ เป็นการออกความเห็นทางการเมืองเท่านั้น และเป็นการขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชน ไม่สมควรต้องถูกลงโทษเช่นนี้ ทุกท่านโปรดทราบด้วยว่า ข้อความที่คุณรักชนกโพสต์ไม่ใช่ความจริง ทำให้ผู้อื่นเสียหาย และถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนไม่ดี และผู้อื่นนั้นก็คือองค์พระมหากษัตริย์ ที่เราควรถวายความเคารพสักการะ นั่นเป็นเพียงการแสดงความเห็นธรรมดาหรือ ถ้าเช่นนั้น ทำไมพวกคุณยังไม่ไปฟ้องหมิ่นประมาทผู้อื่น ที่เพียงแต่ออกความเห็นเกี่ยวกับคุณเล่า หากมองย้อนกลับไป ข้อมูลที่คุณรักชนกได้มาและนำมาโพสต์จนทำให้ถูกดำเนินคดี ผู้ที่นำข้อมูลชุดนี้มานำเสนอไม่ใช่คนอื่น แต่คือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนั่นเอง เราลองย้อนกลับไปเมื่อวันที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้ออกเฟซบุ๊กไลฟ์หัวข้อ วัคซีนพระราชทานใครได้ใครเสีย เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งประเทศไทยยังไม่มีวัคซีน ประเทศไทยได้มีการฉีดวัคซีนเข็มแรกเป็นวัคซีนยี่ห้อซิโนแวค เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ แต่รัฐบาลไทยได้ลงนามในข้อตกลงกับบริษัทเอสตราเซเนกา เพื่อจัดซื้อวัคซีนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในขณะเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ก็ได้พระราชทานความร่วมมือโดยให้บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ ซึ่งเป็นบริษัทในพระบรมาภิไธย รับถ่ายทอดเทคโนโลยีจากบริษัทเอสตราเซเนกา และจะเป็นบริษัทรับผลิตวัคซีนให้กับบริษัทเอสตราเซเนกาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมทั้งประเทศไทย และในขณะนั้นคาดว่าจะพร้อมส่งมอบได้ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้บรรยายในวันนั้นสรุปความสั้นๆซึ่งไม่อาจเข้าใจเป็นอย่างอื่นได้ว่า รัฐบาลตัดสินใจ ที่จะซื้อวัคซีนจากบริษัทเดียวคือเอสตราเซเนกา และมอบให้บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เป็นผู้รับจ้างผลิตวัคซีนภายในประเทศ ทั้งยังให้เงินสนับสนุนแก่บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์โดยไม่เปิดโอกาสให้มีบริษัทอื่นๆเข้าทำการแข่งขันแต่อย่างใด ซึ่งบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เป็นบริษัทที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบทรงเป็นเจ้าของเป็นบริษัทที่ตั้งมา สิบเอ็ด ปีแต่ยังไม่เคยประสบความสำเร็จทางธุรกิจเลย ประสบการณ์การขาดทุนทุกปี การทำเช่นนี้เป็นการแทงม้าตัวเดียวเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์หรือไม่ และทำให้ประเทศไทยได้รับวัคซีนช้าและในจำนวนที่น้อยเกินไป ทำให้ประชาชนไม่ได้ประโยชน์ที่ควรจะได้หรือไม่ เห็นได้ชัด ข้อมูลที่นำมาเสนอและคำถามของคุณธนาธร สะท้อนความมีอคติของคุณธนาธรต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไม่น่าจะปฏิเสธได้ เพราะข้อมูลจริงคือ บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จัดตั้งขึ้นจากพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว โดยมีพันธกิจคือ ให้คนไทยได้รับยาที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพสูงในราคาที่ถูกลง สร้างความมั่นคงทางยาเพื่อดูแลรักษาสุขภาพของคนไทย บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ดำเนินการวิจัยพัฒนาผลิตยาและเครื่องมือแพทย์ และผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพต่างๆโดยมีการวิจัยพัฒนาผลิตครบวงจร ตั้งแต่ตัวยาสำคัญสารออกฤทธิ์จนถึงผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป ผลิตยาชีววัตถุหรือไบโอฟาร์มาซึ่งเป็นยาที่ต้องผลิตด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง จะเห็นว่า บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ไม่ได้ต้องการกำไรแต่ต้องการสร้างความมั่นคงทางยาของประเทศ เพื่อดูแลรักษาคุณภาพคนไทย การสร้างรายได้ก็เพียงให้เพียงพอที่จะเลี้ยงตัวเองได้เท่านั้น เมื่อทราบว่า บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ก่อตั้งขึ้นเพื่ออะไรแล้วไม่ควรมีคำถามด้วยซ้ำว่า เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนเพียงรายเดียวหรือไม่ นอกจากนี้ บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ยังมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและเหนือล้ำกว่าบริษัทผู้ผลิตยาอื่นๆ และด้วยพระบารมีจึงเต็มไปด้วยพนักงานที่มีความรู้ความสามารถระดับสูง ทำให้ได้รับความไว้วางใจจากบริษัทเอสตราเซเนกา ให้เป็นผู้ผลิตวัคซีนเพื่อส่งให้ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย แต่ทั้งภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียว บทบาทของรัฐบาลไทยจึงไม่เกี่ยวกับการคัดเลือกบริษัทเพื่อเป็นผู้ผลิตวัคซีน แต่รัฐบาลมีหน้าที่ในการจัดหาวัคซีน ซึ่งไม่ได้จำกัดเฉพาะเอสตราเซเนกา ซึ่งจะเห็นว่าในระยะแรกจึงมีแต่ซิโนแวคเนื่องจากจัดหาได้เร็วกว่า ต่อมาจึงมีเอสตราเซเนกาและต่อมาจึงได้วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ เอ็น เอ ได้แก่ไฟเซอร์และโมเดอร์นา ที่คุณธนาธรเชียร์ข้อมูลของคุณธนาธรทำให้ต่อมาเกิดม็อบสามนิ้วเรียกร้องต่อรัฐบาลว่าต้องการวัคซีนของไฟเซอร์เท่านั้น ภายหลังเมื่อปรากฏชัดว่า วัคซีนประเภท เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มีข้อกังขาในเรื่องความปลอดภัยมากกว่าวัคซีนประเภทอื่นๆม็อบต่างๆก็พากันเงียบสนิท จะว่าไป คุณไอรักชนกก็เป็นเพียงเหยื่อของขบวนการนี้ ได้รับข้อมูลที่จริงบ้างไม่จริงบ้างครั้งแล้วครั้งเล่า เชื่ออย่างสนิทใจ จนเกิดความเกลียดชังต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จึงทำการเคลื่อนไหวต่อต้านด้วยวิธีต่างๆ ไม่ใช่มีเพียงคุณรักชนกคนเดียวแต่มีเป็นแสนเป็นล้านที่ได้รับการหล่อหลอมบ่มเพาะแบบนี้มาเป็นเวลาสิบปี แต่ละคนมีพฤติกรรมแตกต่างกันไป บางคนก็ active อย่างคุณรักชนก บางคนก็ไม่ พวกที่ active ก็ไปเป็นแกนนำม็อบสามนิ้วและเข้าร่วมชุมนุมหรือคอยโจมตีอยู่ในโซเชียลมีเดียซึ่งเป็นการขยายผลให้ขบวนการนี้ตลอดเวลา หากขบวนการนี้ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ คงไม่เร็วนักแต่วันหนึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะดำรงอยู่ไม่ได้ ขบวนการนี้จึงมีความน่ากลัวมาก เราจะช่วยลดความน่ากลัวของขบวนการนี้ลงได้ ด้วยการพยายามค้นหาข้อมูลที่ถูกต้อง และส่งต่อให้สมาชิกในครอบครัวเราเท่าที่จะทำได้ หากทุกคนทำได้เช่นนี้ขบวนการนี้ก็จะอ่อนกำลังลงไปเอง ช่วยกันนะครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ